สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสมัครใช้แอปเป๋าตังแบบเข้าใจง่าย ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องโหลดแอปมาก่อนนะครับ จากนั้นกดเข้าแอปเลยครับ ก็จะเจอกับหน้านี้ จะเป็นหน้าเข้าสู่ระบบ ให้ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ แล้วกดตรงปุ่มขอรหัส โอ ที พี จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมา แล้วก็นำรหัสมากรอกเลยครับผม หลังทุกคนเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าข้อตกลง อย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับ ก่อนจะกดยอมรับ หน้าถัดไปแอปจะให้เราใส่พิน ส่วนใครต้องการใช้สแกนลายนิ้วมือ ก็ใช้ได้เลยครับ โอเคครับ เราเข้ามาถึงหน้าเมนูของแอปเป๋าตังกันแล้วนะครับ ใครที่มีบัญชีกรุงไทยเน็ก กดไอคอนกรุงไทยเน็ก แล้วกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านได้เลยครับ ใครที่ไม่มีก็สามารถใช้ข้อมูลบัตร เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยได้เหมือนกันครับ ในที่นี้ผมจะเข้าผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ให้ดูนะครับ เริ่มจากกรอกหมายเลขหน้าบัตร เอ ที เอ็ม สิบหก หลัก และรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ลงไปในช่องเลยครับ ถัดไปกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และวันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆ และกดตกลง จากนั้นให้เลือกบัญชีที่ต้องการครับ และรอรหัส โอ ที พี มาใส่เป็นการเสร็จสิ้นการผูกบัญชีครับ และใครที่ผูกบัญชีกรุงไทย แล้วอยากยกเลิกการผูกบัญชีก็ทำได้ครับ โดยการไปที่ตั้งค่าการใช้งาน และกดที่ยกเลิกการผูกบัญชีครับสำหรับฟีเจอร์ผมจะแนะนำฟีเจอร์แอปเป๋าตังสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าใช้งานแอปเป๋าตังเริ่มที่ฟีเจอร์ ฟีเจอร์ต่างๆบนแอปเป๋าตัง หนึ่ง เติมเงินเข้า G Wallet สอง โอนเงินพร้อมเพย์ สาม โอนเงินได้ ยี่สิบสอง ธนาคาร สี่ เติมเงินมือถือได้ ห้า จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟได้ครับ